เล่มรายงานการประกันตนเองของสถานศึกษานะคะ เพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยได้เข้าใจในเรื่องของบทนี้นะคะ อาจารย์ได้ลองค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็คัดเลือกโรงเรียนนะคะ เป็นโรงเรียนสาธิตละออุทิศนะคะ ได้จัดทำเล่มรายงานประการประเมินตนเองของสถานศึกษาขึ้นนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากทางโรงเรียนค่ะ ซึ่งในส่วนนี้นะคะ อาจารย์ก็ได้ลองดูรายละเอียดแล้วนะคะ พบว่ามีข้อมูลที่ค่อนข้างครบถ้วนเลยนะคะ มีจำนวนหน้านะคะ ของเล่มรายงานนี้ถึง 110 หน้านะคะ แต่อาจารย์อยากจะแนะนำกับผู้เรียนทุกคนนะคะว่า หน้าตาก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยสำหรับหน้าปกรายงานนะคะ ถ้าเราทำให้มีความสวยงามเพิ่มมากขึ้นนะคะ เล่มรายงานเนี่ยก็จะมีความน่าสนใจเพิ่มมากขึ้นแต่ในเล่มนี้นะคะ ก็จะพบว่าเขามีองค์ประกอบที่สำคัญนะคะ ครบถ้วนคือมีตราของโรงเรียน มีการบอกว่าเป็นเล่มรายงานอะไรทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ บอกปีการศึกษานะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ ก็บอกชื่อโรงเรียนนะคะ แล้วก็ พื้นที่ที่โรงเรียนอยู่นะคะ สุดท้ายแล้วก็คือบอกสังกัดนะคะว่าโรงเรียนเนี่ยค่ะ อยู่ในสังกัดอะไรนะคะ ตรงส่วนนี้เนี่ย ถ้าหน้าปกสวยงามแต่ไม่มีข้อมูลที่ครบถ้วนนะคะ อาจารย์ก็อยากจะให้ปรับปรุงด้วยค่ะสำหรับการทำให้สวยงามนะคะ ก็มีโปรแกรมอยู่หลายโปรแกรมเลยนะคะ ออนไลน์นะคะ หรือให้คุณครูที่ค่อนข้างเชี่ยวชาญนะคะ ช่วยทำในจุดนี้ก็ได้นะคะ ต่อมาหัวข้อต่อมาที่อาจารย์อยากจะให้พวกเราได้สังเกตนะคะ ก็คือ คำนำนะคะ บางคนอาจจะชอบเปิดเลยไปนะคะ แต่อาจารย์มีความรู้สึกว่าคำนำเนี่ยบอกรายละเอียดต่างๆได้ค่อนข้างดีนะคะ ในส่วนนี้เนี่ย คำนำของเล่มรายงานเล่มนี้นะคะ ก็บอกรายละเอียดนะคะที่สำคัญเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครยังจำมาตรฐาน 3 ข้อของปฐมวัยไม่ได้นะคะมาแอบดูตรงนี้เลยค่ะ คุณภาพของเด็กกระบวนการบริหารและการจัดการ และมาตรฐานที่ 3 ก็คือการจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญนะคะ หัวข้อนี้นะคะ แต่ละมาตรฐานก็จะมีตัวชี้วัดย่อยด้วยนะคะ เราอย่าลืมนะ เราต้องทำการศึกษานะคะ แล้วก็ตอบให้ครบถ้วนนะคะ ต่อมานะคะ ย่อหน้าสุดท้ายเป็นย่อหน้าที่บอกรายละเอียดนะคะว่ามีผู้ใดที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษาบ้าง ก็จะพบว่าครอบคลุมตรงตามกับที่โรงเรียนนะ ได้กระทำนะคะ ก็คือทั้งคณะครูผู้ปกครองนักเรียนนะคะ แล้วก็คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน รวมถึงผู้ที่มีความเกี่ยวข้องค่ะ นะคะ ก็ลง นะคะเซ็นชื่อโดยผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ พร้อมบอกวันที่นะคะ ที่จัดทำเล่มรายงาน ต่อมา สารบัญนะคะ เป็นตัวบอกรายละเอียดทั้งหมดนะคะ ในส่วนนี้นะคะก็จะมีส่วนที่ 1 ข้อมูลพื้นฐานของสถานศึกษานะคะ ควรจะให้ข้อมูลที่ครบถ้วน ซึ่งมีหัวข้อย่อยต่างๆ ได้แก่ ข้อมูลทั่วไปนะคะ ข้อมูลครูและบุคลากร ข้อมูลผู้เรียน สรุปข้อมูลผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับสถานศึกษา และสุดท้ายคือผลการทดสอบระดับชาติของผู้เรียน ทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลของส่วนที่ 1 นะคะ เราลองมาดูส่วนที่ 2 ค่ะ ว่าส่วนที่ 2 มีอะไรบ้างนะคะ ส่วนที่ 2 นะคะ ก็จะมีรายละเอียดดังนี้นะคะ อาจารย์ขอเปิดให้ดูถึงการระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานเลยนะคะ ส่วนที่ 2 ก็คือผลการประเมินของสถานศึกษา จะพบว่ามีการแสดงมาตรฐานที่ชัดเจนนะคะว่าข้อมูลแต่ละส่วนเนี่ยอยู่ในหน้าใดบ้างนะคะ และสุดท้ายนี้เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้อ่านนะคะ จึงมีส่วนที่ 3 เกิดขึ้นนะคะ อาจารย์ขอเลื่อนเข้ามานะคะ ส่วนที่ 3 คือสรุปผลและแนวทางการพัฒนา การประกันคุณภาพนะคะ ไม่ใช่ทำให้เรารู้ว่าเราอยู่ตรงจุดไหนเพียงอย่างเดียว แต่ทำให้เรารู้ว่าสิ่งใดที่เราควรจะต้องพัฒนา และเราควรจะต้องพัฒนาด้วยนะคะ เพื่อให้เกิดการพัฒนาแล้วก็เป็นประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียนของเราค่ะ และส่วนสุดท้ายของเล่มรายงานนะคะ ก็คือส่วนที่ 4 ก็คือภาคผนวกนะคะ ควรจะต้องมีคำสั่งประกาศแต่งตั้งต่างๆนะคะ เพื่อชี้แจงรายละเอียดของการประกันคุณภาพในปีการศึกษานั้นๆนะคะ ไฟล์นี้นะคะ อาจารย์ขอแนบไว้นะคะ ใน เล่มนะคะ ในหลักสูตรนี้นะคะ เพื่อให้นักศึกษาดาวน์โหลด แล้วก็ศึกษาในส่วนต่างๆนะคะ ครอบคลุมเพิ่มมากขึ้น แต่การทำงานนะคะ ก็อาจจะมีข้อผิดพลาดได้ เราควรเรียนรู้จากข้อผิดพลาดของบุคคลอื่น แล้วนำมาปรับปรุงนะคะสำหรับในเล่มรายงานนี้ค่ะ อาจารย์พบว่าตัวอาราบิกนะคะ ตัวอักษรเนี่ย ตัวเลขเนี่ยค่ะ มีทั้งเลขไทยแล้วก็เลขอาราบิกนะคะ อาจจะทำการตรวจสอบก่อนการทำ PDF นะคะ วิธีการที่ทำได้เร็วนะคะ ก็อาจจะสั่งทำคำสั่งใน Word นะคะ เพื่อให้แปลตัวเลขทั้งหมดเป็นเลขไทยหรือเลขอาราบิกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ หรือใช้การแทนที่นะคะ ทั้งเล่มรายงานก็ได้นะคะ อีกทั้งแต่ละส่วนเนี่ยอาจารย์ยังแนะนำเพิ่มเติมว่าเนื้อหาที่ครบถ้วนเนี่ยค่ะ ที่ได้ระบุในส่วนที่2เนี่ย บางครั้งเนี่ยถ้าเราเป็น มีรูปภาพนะคะ เพื่อบอกรายละเอียดเนี่ยก็จะทำให้เกิดความชัดเจนเพิ่มมากขึ้นนะคะ ซึ่งในเล่มรายงานเนี่ยก็ได้มีอยู่แล้วนะคะ อาจารย์อยากให้ผู้เรียนทุกคนนะคะ ได้เข้าลงมาดาวน์โหลดนะคะ รายงานเล่มนี้นะคะ แล้วก็ ลองอ่านนะคะทำความเข้าใจว่าการจัดทำเล่มรายงานเนี่ยควรจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะสำหรับในหัวข้อของเรื่องของการจัดทำเล่มรายงานนะคะ อาจารย์ก็ยกตัวอย่างเพียงเท่านี้นะคะ เพียง1เล่มแต่ความรู้นะคะ เราควรจะทำการศึกษาเพิ่มเติมนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยผู้เรียนควรจะลองค้นหานะคะ เล่มรายงานประเมินคุณภาพของสถานศึกษาอื่นนะคะ เพื่อมาศึกษาแล้วก็เรียนรู้ว่า ควรจะทำอย่างไรนะคะ ในเล่มรายงานนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับการชมคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บทที่ 2 นะคะ หลังเรียนแล้วง่วงกันหรือเปล่าคะเรายังมีการทดสอบท้ายบทกันนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยตรงไหนที่เรายังไม่ค่อยเข้าใจนะคะ อาจารย์แนะนำให้เราลงไปกลับไปดูเพิ่มเติมนะคะสำหรับเรื่องของหลักฐานเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเลย เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราแสดงให้เห็นว่าตลอดเวลาที่เราจัดการเรียนการสอนที่โรงเรียนมาเนี่ยโรงเรียนได้ดูตามมาตรฐานการเรียนรู้ได้ครบถ้วนไหมนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ย อาจารย์อยากให้เราอะค่ะกลับไปดูเนื้อหานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของหลักฐานนะคะ ว่าจะต้องเตรียมหลักฐานอะไรบ้างในการประกันคุณภาพทางการศึกษา รับรองว่าแบบทดสอบท้ายบทมีเรื่องนี้แน่นอนค่ะ อาจารย์หวังว่าจะได้ 100% เต็มนะคะ ขอบคุณค่ะ